สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้อง ก็มาพ้อกับแอดมินเจ้าเดิมคนเดิมคนเก่าเนาะจ้ะในวันพุธที่ เจ็ดกุมภาพันธ์เนาะจ้ะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทาง ปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้เนาะจ้ะแอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของมหาโชคเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของแอดมุกตกท้ายด้วยแนวทางของแอดเอื้อยหล่าเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของ มหาโชคกันก่อนเลยจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวทางชุดสามตัวนะจ้ะผลงานงวดที่ผ่านมาหนึ่งกุมภาพันธ์เพิ่นก็ให้เข้าเลขท้ายสามตัวบนโต๊ดเนาะจ้ะนั่นก็คือสามหกศูนย์เลขออกศูนย์หกสามจ้ะให้เข้าสามตัวโต๊ดเด้อพี่น้องเด้อสามหกศูนย์จ้ะ เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันต่อเลยจ้ะเลขเด่นร่องโต๊ดเต็งเนาะจ้ะให้มาสี่หลักเนาะจ้ะเริ่มต้นกันที่หลักร้อยพี่น้องหลักร้อยหลักแรกก็คือหลักหนึ่งเนาะจ้ะนั่นก็คือหนึ่งสี่เก้า หนึ่งห้าเก้าและหนึ่งแปดเก้าจ้ะ หลักหลักร้อยหลักสามก็คือสามสี่เก้า สามห้าเก้าและสามแปดเก้าจ้ะต่อด้วยหลักสี่ สี่สี่เก้า สี่ห้าเก้าและสี่แปดเก้าจ้ะต่อด้วยหลักแปดพี่น้องหลักแปด แปดสี่เก้า แปดห้าเก้าและ แปดแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อหลักร้อยมาสี่หลักนะจ๊ะก็คือหนึ่งสามสี่แปดจ้ะ แนวทางของมหาโชคเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสองโตบนล่างแล้วจ้ะแนวทางของมหาโชคเช่นเดียวกันแล้วจ้ะเลขเด่นชุดบนล่างเนาะจ้ะบนให้มาที่สี่เก้า ห้าเก้าแล้วก็แปดเก้าจ้ะบนสี่เก้า ห้าเก้า แปดเก้าล่างห้าหก ห้าแปดและห้าศูนย์จ้ะ ล่างห้าหก ห้าแปดและห้าศูนย์จ้าแนวทางของมหาโชคเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะพี่น้องแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันพี่น้องนั่นก็คือแนวทางของ แอดมุกเนาะจ้ะแนวทางของแอดมุกซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า เลขท้ายสองตัวล่างตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือเก้าศูนย์นะพี่น้องเด้อให้เข้ามาหลายงวดติดแล้วพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเก้าศูนย์จ้ะเราก็มาเบิ่งต่อกันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันต่อเลยจ้ะซึ่งก็ให้ตัวเลขมาสามหลักเนาะจ้ะตัวเด่นสี่หกเจ็ดพี่น้องเด้อเลขเด่นเนาะจ้ะสี่หกเจ็ดพอได้เป็นสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเลยจ้ะสี่หกเจ็ดหลักสี่ก็ได้แก่ตัวเลขสี่หนึ่ง สี่สาม สี่หกแล้วก็สี่แปดจ้ะ หกหนึ่ง หกสาม หกหกและหกแปดจ้ะต่อด้วยหลักเจ็ดเนาะจ้ะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหกและเจ็ดแปดได้พี่น้องเด้อแนวทางของแอดมุกแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้าลองตามต่อกันเบิงเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของแอดเอื้อยหล่าเนาะจ้ารัฐบาลไทยสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งงวดนี้ก็ให้วิ่งบนไปที่หลักศูนย์นะพี่น้องเด้อวิ่งบนศูนย์เนาะจ้าสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อจ้าหลักศูนย์ชุดสามโตให้มาสามหางเนาะจ้าสองศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดและแปดศูนย์เจ็ดจ้ะเน้นให้สองตัวบนแดงๆศูนย์เจ็ดจ้าต่อโดยแนวทางสองตัวล่างให้วิ่งล่างไปที่หลักหนึ่งนะพี่น้องเด้อล่างวิ่งหนึ่งบนวิ่งศูนย์ล่างวิ่งหนึ่งจ้ะสองตัวล่างให้มาสามหางเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งและเก้าหนึ่งจ้าเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งและเก้าหนึ่งจ้ะแนวทางแอดเอื้อยหล่าแค่ไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อพี่น้องเด้อว่าจะเป็นแนวทางมหาโชคเนาะจ้ะให้เข้าสามตัวโตเนาะจ้ะก็คือสามหกศูนย์แล้วก็แนวทางของแอดมุกก็ให้เข้าสองตัวล่างเก้าศูนย์จ้ะตกท้ายด้วยแนวทางของแอดเอื้อยหล่าพี่น้องแค่ไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเลยจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า